ครับสวัสดีอีกเช่นเคยครับพบกันกับ LIVE PG นะฮะวันนี้เรามาอยู่หน้าเกมเกเนชานะฮะฟอร์จูนนะฮะ มีทุนอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับพบกัน เจ็ดพันห้าร้อย all in ไปเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ไปกันเลยดีกว่าไม่รอช้าครับ วันนี้จะเกิดอะไรขึ้น อ๋อคุณสวยครับ ไหลดีฮะเริ่มมาแล้วเริ่มเข้านะ หัวเกมก็เอากันซะเลย อืมดอกไม้คุณอุ้ยสวยครับ อุ้ยสวยครับท่านผู้ชมสวยครับ โอ้โหเข้าอย่างสวยฮะ เข้าอย่างสวยครับผม ออินไปเจ็ดพันห้านะฮะ โอ้ยดอกนี้คุณสองว่าไง สวยครับเอาเหอะมาแบบนิ่มๆฮะ เอาดิฮะเอากับผมสิมา เฮ้ยอย่างเอาอ่ะ โอ้ยเต็มแผง อืมคูณน้อยจัดนะฮะ โอ้ยพอได้อยู่ครับ โอ้โห ยังรอฮะ ไปต่อครับผม เดี๋ยวหมุนครั้งสุดท้ายนะฮะ บวกมาเป็น สิบห้าเค นะครับผม ไปกันต่อครับผมว่าแม่งแตกอยู่นะ ไปตามวิถีของ เราเลย bet สี่ร้อยนี้ bet สี่ร้อยก็ bet สี่สิบนะครับมันถูกมากมันจะเข้านะถ้าหลักสิบก็ bet สี่สิบนะครับเข้าดีนะ bet สี่ร้อยที่ว่ากำไรเรากำไรเล่นก็ก็ก็แตกอยู่นะครับแต่ก็ต้องดูจังหวะนะ ถ้าไปสักสามสี่ตาเนี่ยไม่แตกก็ ขยับ bet นะครับ ลดลงมาดีกว่า เอาเฮ้ย bet สี่ร้อยเออนึกว่าอืมนึกว่าครั้งที่สามไม่มา พอได้อยู่นะครับ โอ้โหอย่างเงียบ มันจะมายังไง แนวไหน เดี๋ยวดูกันครับ bet สี่ร้อยนะครับโอ้โหจ่ายสี่สิบยิ้มหวานเลย เฮ้อ โอเคโอ้ยสวยครับ อืมมาครับอีก สองพันสี่ร้อย ฮะ เอามาดิอีก สองพัน ครับ อ้าวอ้าวอ้าว อย่างนี้ก็ชอบดิครับผม เอ้าเข้าฟรีเกมครับผม ไปต่อครับ ดูกันดีกว่านะฮะเข้าฟรีเกมเนาะ โอ้ยของฟรีมีลงไหมจัดมาสิจัดมาจัดมาจัดมา โอ้ยสิบสวยครับ โอ้ยเจมาสองไปสองพันหนึ่งฮะโอ้ยอย่างสวย คุณเพิ่มอีกนะครับ เอาสี่พันแปดฮะ โอ้โหยังเอาอ่ะท่านผู้ชม มาว่ะวันนี้มังมาว่ะ เอาอย่างนี้ก็หวานอีกฮะ อ้าว เหลืออีกห้าครั้งครับผม ยังไง ยังไงครับยังไง ยี่อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่ไหม ท้ายแล้วครับ ไม่มานะฮะหมดแล้วนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะพอเท่านี้นะครับคงจะไม่จ่ายแล้วล่ะไม่เอาดีกว่าผมหยุดดีกว่านะครับทุนมา เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะ มาเป็น สองหมื่นเก้าพัน นะครับผมก็คงจะเพียงพอกันเท่านี้กับเกมหน้าเกม Ganesha Fortune นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าผมจะพาไปเล่นเกมอะไรกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ก็วันนี้สวัสดีครับ